ความเข้มแข็งที่แท้จริงของคนมีสมองเศรษฐีเขาคิดกันอย่างไร ไม่ใช่ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาไม่เจอในเรื่องของความกดดัน หรือว่าความโกรธ ความน้อยใจ ความเสียใจนะครับ แต่พวกเขามีวิธีคิดอย่างไรให้พวกเขามีความเข้มแข็งที่แท้จริงไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ความเข้มแข็งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเนี่ยอ่อนแอไม่ได้ เสียใจไม่เป็น หรือว่ารู้สึกโกรธไม่เป็นนะครับ แต่มันก็คือการไม่ทรยศความรู้สึกตัวเอง มันก็คือการตั้งใจยอมรับว่าโอเค ฉันกำลังรู้สึกอ่อนแอในตอนนี้ ฉันกำลังรู้สึกโกรธนะ ฉันกำลังรู้สึกว่าฉันไม่โอเคกับใครสักคนนะตอนนี้ การยอมรับความรู้สึกของตัวเอง อย่างไม่ทรยศตัวเองเนี่ยเป็นการเคารพตัวเองที่แท้จริงครับ คนส่วนมากมักจะคิดว่าถ้าเรายอมรับว่าเราโกรธเสียใจนั่นคือความอ่อนแอ ผิดครับ ความเข้มแข็งที่แท้จริงของคนมีสมองเศรษฐีคือ เขายอมรับความรู้สึกตัวเองว่าณขณะนั้นเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ แต่ข้อที่แตกต่างจากคนที่ล้มเหลวก็คือ เมื่อเขายอมรับแล้วว่าเขารู้สึกเฟลจริงๆ เขารู้สึกเสียใจรู้สึกแย่จริงๆ เขาจะมีขั้นหนึ่งก็คือการมีสติคิดให้ช้าลง และเลือกตอบสนองอย่างผู้เลือกและชาญฉลาด นั่นหมายความว่าเราเนี่ยอ่อนแอได้ก็จริงครับ แต่ว่าเมื่อเรายอมรับละว่าตอนนี้เราอ่อนแอ แต่เราต้องเลือกครับว่าณขณะช่วงเวลาต่อไปที่จะเป็นเวลาแห่งอนาคตเนี่ยเราจะไปอย่างอ่อนแอ หรือเราจะไปอย่างกล้าหาญหรือจะไปอย่างผู้เลือก หากเราเนี่ยเลือกจะเดินอย่างผู้เลือกชาญฉลาด เราก็เลือกตอบสนองอย่างชาญฉลาดครับ เช่น ไม่ดราม่ากับความอ่อนแอนั้น เลือกหาสาเหตุพัฒนาแล้วก็ไปต่อ เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งที่แท้จริงก็คือ การยอมรับความรู้สึกของตัวเองณขณะนั้น เลือกอย่างชาญฉลาดและไปต่อ ข้อที่ 2 ความเข้มแข็งที่แท้จริงก็คือ อดทนรอได้แบบไม่หวั่นใจ แบบไม่กังวล แบบไม่ลังเล คุณรู้ไหมครับว่าความสำเร็จความร่ำรวยของเศรษฐีและคนประสบความสำเร็จทุกคน เขาอดทนรอจังหวะเวลา อดทนรอช่วงเวลาที่พวกเขาจะผงาดขึ้นมา บางครั้งในช่วงเวลาของชีวิตเนี่ยอาจจะมีล้มบ้าง ผิดพลาดบ้าง แต่ก็ล้มเพื่อย่อตัวลงไปเพื่อกระโดดให้สูงขึ้นนะครับ เขาเข้าใจว่าความสำเร็จเนี่ยเหมือนกับการปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ ปลูกผลไม้ครับ หากเราเนี่ยไม่หมั่นรดน้ำพรวนดิน หากเราไม่หมั่นใส่ใจต้นไม้ของเรา ต้นไม้ก็จะไม่โต แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม หากเราปลูกต้นส้มย่อมได้กินผลส้มครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจะหว่านเมล็ดพันธุ์ที่เป็นเชิงบวกเอาไว้ เช่น ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ความสำเร็จ แต่พวกเขาก็จะมีการหว่านเมล็ดพันธุ์ว่า ฉันคาดหวังว่าอีกไม่นานนี้ฉันก็ประสบความสำเร็จแน่นอน เพียงแต่ว่าตอนนี้ฉันต้องทำอะไรให้มากขึ้น หรือบางครั้งเนี่ยพวกเขามีความสำเร็จที่มากขึ้น เขาก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ว่านี่เป็นรูปแบบที่ฉันเนี่ยจะใช้ในอนาคตได้นะ เพียงแค่ทำซ้ำฉันก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นสถานการณ์อย่างไร พวกเขาจะปลูกต้นไม้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จแห่งความคิดบวกอยู่เสมอ พวกเขาอดทนรอได้ โดยไม่รู้สึกหวั่นใจและลังเลสงสัยว่าจะได้เป้าหมายหรือเปล่า เพราะพวกเขาทุกๆวันเนี่ยพวกเขาหมั่นพรวนดิน ลงมือทำสม่ำเสมออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องกังวลอะไร นี่ก็เป็นความเข้มแข็งที่แท้จริง เพราะคนส่วนมากเวลาลงมือทำอะไรก็มักจะกังวลว่าจะได้ผลลัพธ์นั้นหรือเปล่า ความกังวลสงสัยแสดงถึงความอ่อนแอภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นคุณจะรู้สึกมั่นใจไปเลยว่าหากคุณลงมือทำทุกวัน ด้วยการเข้าลู่ทางแห่งการพัฒนาตัวเอง คุณจะได้ผลลัพธ์อย่างแน่นอนครับ ข้อ 3 ความเข้มแข็งที่แท้จริงก็คือการกล้าปฏิเสธ เรื่องที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ บรรยากาศสภาพแวดล้อม และทุกๆเรื่องที่ไม่ใช่ คนสำเร็จเนี่ยเขาไม่ได้เปิดรับทุกเรื่อง หรือทุกคนทุกบรรยากาศเข้ามาในชีวิต เขาจะกล้าที่จะปฏิเสธคำว่าไม่ เขากล้าที่จะบอกคำว่าใช่หรือโอเค ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขาเท่านั้น อะไรไม่ใช่ตัดออก อะไรที่มันใช่เนี่ยก็เปิดรับเข้ามา เพราะฉะนั้นมันใช้ความเข้มแข็งอย่างมาก เพราะคนส่วนมากใช้ชีวิตอยู่ในโลกด้วยการกลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ แต่คนที่มีสมองเศรษฐีเขาไม่ได้กลัวอะไรเลย เขาคิดแต่ว่าเขาต้องการอะไร เพราะฉะนั้นคนส่วนมากชั่งน้ำหนักตัวเองด้วยคำว่า ฉันเนี่ยกลัวเขาไม่รัก กลัวเพื่อนเนี่ยไม่ชอบนะ ถ้าคิดแปลกแยก แต่คนที่เขาประสบความสำเร็จ ฉันต้องการเงินเท่านี้ ฉันต้องการบ้าน ฉันต้องการรถ ฉันต้องการให้ครอบครัวมีความสุข สิ่งนี้มันมีน้ำหนักมากกว่า เขาก็จะคิดในสิ่งที่พวกเขาต้องการเท่านั้น ข้อ 4 ความเข้มแข็งที่แท้จริงก็คือตัดอกตัดใจไม่ยอมไปเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ไปกับงานที่ไม่ใช่ ไปกับคนที่ไม่ใช่ การที่คุณจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยต้องใช้ความเข้มแข็งอย่างมากนะครับ เพราะบางคนกำลังสร้างชีวิตก็ห่วงเที่ยว ห่วงเล่น พอเพื่อนชวนไปกินเหล้าหน่อยอ่ะโอเคไป พอเพื่อนเนี่ยชวนไปทำอะไรที่มันไม่ดีหน่อยอ่ะโอเคฉันไปก็ได้ ฉันกลัวเพื่อนจะไม่พอใจ เพื่อนจับกลุ่มนินทาเมาส์มอยอ่ะตะเดี๋ยวฉันนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร สักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูดคำว่าไม่เป็นไรมานานเท่าไหร่แล้วครับ อาจจะครึ่งชีวิตของคุณอาจจะ5ปี10ปี3ปีสำหรับท่าน และแน่นอนครับ อย่าเสียเวลาไปกับเรื่องที่มันไม่ใช่ เพราะความเข้มแข็งที่แท้จริงคือออกมาจากตรงนั้น move on ออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่ นั่นก็คือต้องใช้ความเข้มแข็งอย่างมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับ หากคุณทนอยู่กับคนหรือว่าบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณไม่ก้าวหน้าเลยในชีวิต คุณก็จะรู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่พัฒนา แล้วการที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่พัฒนาก้าวหน้า 1 ปี 3 ปี 5 ปี คุณจะรู้สึกว่าทนไม่ได้กับตัวเองครับ คุณจะไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่นัก คุณจะไม่ค่อยเคารพตัวเองเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นชีวิตที่ไม่ก้าวหน้าไม่พัฒนา คือชีวิตที่เราเนี่ยมักจะทนไม่ได้อยู่ลึกๆครับ เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยเข้มแข็งที่จะอยู่กับวงจรสภาพแวดล้อม อยู่กับคนที่เขาเนี่ยพัฒนาในลู่ทางที่ประสบความสำเร็จ คุณจะรู้สึกรักตัวเองครับ คุณจะรู้สึกเติมเต็มมากๆ คุณจะรู้สึกชอบตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากจะไปข้างหน้า คือคุณเสพติดความสำเร็จ คุณเนี่ยท้อไม่เป็นเลย คุณกลัวไม่เป็นเลย คุณรู้อย่างเดียวว่าคุณเนี่ยต้องการอะไร ข้อที่ 5 ความเข้มแข็งที่แท้จริงก็คือการหลงรักตัวเองมากขึ้นทุกวัน แม้ว่าคนอื่นเนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะเป็นผู้นำในวงการธุรกิจ วงการการขายการตลาดอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีคนที่ไม่ชอบคุณครับ อาจจะมีคนที่อิจฉาคุณ อาจจะมีคนที่เปรียบเทียบพวกเขาเนี่ยกับตัวคุณ หรือแข่งขันกับตัวคุณ หรือว่าจะพยายามทำลายตัวคุณ แต่คุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้นทุกที แจ็คหม่าเนี่ยตอนที่เขาก่อตั้งอาลีบาบาเนี่ยไม่ได้มีคนเห็นด้วยนะครับ แต่เขาก็ยังยืนหยัดยืนกราน เพราะว่าเขารักตัวเองมากพอครับ เขารักความฝันตัวเองมากพอ จึงยืนหยัดที่เฮ้ยอาลีบาบาเนี่ยมันก่อตั้งแล้วมันจะประสบความสำเร็จ มันมีวิสัยทัศน์แบบนี้ มันมีแนวทางแบบนี้นะเพื่อน เพราะฉะนั้นต่อให้คนอื่นไม่เห็นด้วย เขาก็หลงรักตัวเอง หลงรักความฝันตัวเอง แล้วก็ยืนกรานว่าจะทำเช่นนั้น จนทุกวันนี้อาลีบาบาประสบความสำเร็จ คุณรู้จักแจ็คหม่าจริงไหมครับ หรือแม้แต่อีลอน มัสก์ครับก็ไม่ค่อยจะมีใครเห็นด้วยเท่าไหร่นัก เอ๊ะเราจะมีธุรกิจท่องเที่ยวในอวกาศได้อย่างไร ทุกวันนี้นะครับมีธุรกิจท่องเที่ยวบนอวกาศแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยเข้มแข็งและหลงรักตัวเองมากพอ หลงรักความฝันตัวเอง คุณเชื่อไหมครับ คนที่หลงรักตัวเองมากพอ แล้วก็หลงรักความฝันตัวเองมากพอ เขาจะยืนหยัดแม้ว่าโลกจะไม่เห็นด้วยก็ตาม และพวกเขาก็จะยืนหยัดจนกว่าความฝันพวกเขาจะได้รับ ทุกวันนี้คนเห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จของโลก หากคุณเคยอ่านประวัติของเศรษฐีทั้งหมดเนี่ย พวกเขาถูกต่อต้าน พวกเขาถูกคนไม่เห็นด้วยเยอะแยะมากมายนะครับ แต่พวกเขาก็ยืนยันว่าพวกเขาจะทำมัน นั่นคือเขาเคารพตัวเองจริงๆ เขาเติมเต็มจากข้างใน โดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องขอความเห็นด้วย ขอความรัก ขอการยอมรับจากใครเลย ฉันยอมรับตัวเอง ฉันยอมรับความฝันของตัวเอง และนั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้ที่ลิสต์มาให้กับพี่ๆในวันนี้ก็คือ ความเข้มแข็งที่แท้จริงของคนมีสมองเศรษฐี ใครชอบบทความดีๆแบบนี้ ฝากพิมพ์คำว่าชอบให้ด้วยแล้วกันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ